สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ gadgetdoor Review นะครับผมเจคุมาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนมาบอกดีกว่าไม่ใช่มาสอน มาบอกเกี่ยวกับเรื่องของแรมกับ ROM ของตัวเครื่องกันนะครับ โอเค เราเข้ามาดูกันก่อนเลย แรมคืออะไร แรมคือหน่วยความจำหลักของเครื่องนะครับ เอาไว้ทำอะไร อย่างเช่นเราเรียกโปรแกรมขึ้นมา 1 โปรแกรมแบบนี้ ตัวแรมก็จะถูกรันให้ใช้งานนะครับทำไมกล้องมันเบลอจังนี้ เอาใหม่นะกล้องไม่เห็นชัดเลย โอเค ชัดหน่อยสิเพื่อน โอเค กล้องไม่เห็นชัดเลยครับ ไม่เป็นไร โอเค ชัดละนะครับ แบบนี้ สมมุติผมเปิดโปรแกรม YouTube ขึ้นมา รันไอตัวแรมเนี่ย มันจะถูกเรียกใช้งานนะครับ แล้วเรากดออกไปปุ๊บ เราเปิดโปรแกรมอื่นขึ้นมา แบบนี้ตัวแรมก็จะถูกเรียกใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงระดับหนึ่งนะฮะที่มันเรียกใช้งานแรมเยอะเกินไปแล้ว มันก็จะหน่วงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันยังรันอยู่ สมมุติเรารันแค่โปรแกรมเดียว ความหน่วงก็จะไม่ขนาดนั้น มันไม่เหมือนกับแรมของคอมพิวเตอร์นะครับ ในความรู้สึกของผมเองนะ มันไม่เหมือนกับแรมของคอมพิวเตอร์ คือตัวเนี้ยมันจะหน่วงต่อเมื่อถูกเรียกใช้งานแบบ multitask เยอะๆ เท่านั้นเอง สมมุติแรม1กิกกับแรม2กิกต่างกันไหมตัวเลขมันต่างครับ แต่ว่าถ้าเราเปิดแอปพลิเคชันที่แอปตัวเดียวกัน สมมติเราเด้งแอปตัวเดียวกันขึ้นมาปุ๊บ แอปนี้กับแอปนี้ความเร็วมันต่างกันไหมคำตอบคือสำหรับผมเองมันรู้สึกว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ต้องเข้าใจใหม่ด้วยนะฮะสำหรับคนที่เข้าใจเรื่องแรมนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ROM กันมั่ง ROM คือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่า storage หรือที่เก็บข้อมูลนั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ โดยที่เก็บข้อมูลของตัวโทรศัพท์มือถือ Android เนี่ยจำไว้เลยนะฮะ มันจะแบ่งเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับ คือส่วนของพื้นที่ที่เอาไว้ลงแอปพลิเคชันนะครับ ตรงนี้นะฮะ เอาไว้ลงแอปพลิเคชัน หมายความว่าถ้าตรงเนี้ยยิ่งน้อยเลขยิ่งน้อยเท่าไหร่นะครับ การลงแอปก็จะลงได้น้อยลง คือมันจะมีฟังก์ชันแบบว่าสามารถย้ายไป SD card อย่างนี้ได้นะครับ แบบนี้ย้ายมาที่ SD card ตรงนี้ได้ แต่ว่าพวกนั้นก็อยู่ที่โทรศัพท์แต่ละรุ่นนะครับ ไม่เหมือนกัน บางรุ่นไม่สามารถย้ายได้ บางรุ่นสามารถย้ายได้นั่นเองนะฮะ แล้วก็ส่วนของพื้นที่เก็บข้อมูลอ่ะ ส่วนที่ 1 ตรงนี้ที่ผมบอกแล้ว คือที่เก็บข้อมูลภายในเอาไว้ลงแอป อีกส่วนหนึ่งคือพื้นที่เก็บข้อมูลภายนอกนะฮะ พื้นที่เก็บข้อมูลภายนอกตรงนี้เอาไว้ลงรูปภาพวิดีโอ หรือบางทีบางตัวอาจจะสามารถลงแอปได้ด้วยนะครับ โดยที่พื้นที่2ส่วนนี้ต้องเอามาบวกกันนะฮะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยพื้นที่ตัวเครื่องเนี่ย32 กิกไม่ใช่ว่าเห็น 29 นะฮะต้องเอาตรงนี้มาบวกกับตรงนี้ด้วยนะครับมันจะเป็นพื้นที่ทั้งหมดของตัวเครื่อง นั่นก็คือ32 กิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยเขาก็จะบอกว่าใช้ทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมฮะผมเนี่ยลงแอปไป 1.7 กิกแล้วก็ cache เท่าไหร่นะครับแล้วก็ ตัวนี้ผมใช้ภาพไปเท่านี้วิดีโอไปเท่านี้เบตเตอร์เลตอะไรลงมาเท่านี้ นี่เองครับเท่านี้เองส่วนของ ROM นะครับเพราะฉะนั้น ROM เยอะๆไม่จำเป็นว่าจะดีเสมอไปนะครับต้องมาดูตรงนี้ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ มากกว่าถ้าคนชอบลงแอปนะฮะมาดูนี้เพราะสมมติ ROM มัน4กิกแต่ว่ามันมีพื้นที่ตรงนี้แค่900เมกนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่ง ROM 4กิก เหมือนกันแต่ว่าลงพื้นที่ลงแอปถึง2กิกเลยเพราะฉะนั้นตัวลงแอปได้2กิกเนี่ย จะดีกว่านะครับบอกได้เลยว่าดีกว่าเพราะลงแอปได้เยอะกว่า นะฮะ แต่ว่าตัวไอ้9กิกเนี่ยมันสามารถย้ายแอปลง SD card ได้ ไอ้ตัว9เมก900เมกไม่ใช่9กิก9ตัว900เมกนั่นนะฮะก็จะดีกว่าตัวนี้นะครับตัวที่เป็น2กิกประมาณนี้ละกันนะฮะ ส่วนตรง ด้านล่างสุดตัวนี้ ก็จะเป็น ส่วนของSD card ข้อมูล SD card โอเคเรามาดูเมื่อกี้ผมให้ดู ROM นะฮะว่าดูตรงนี้นะครับที่เก็บข้อมูลแต่ถ้าจะดูแรมดูตรงไหนนะฮะถ้าจะดูแรมนะครับเราต้องเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะฮะ เข้าไปที่แอปพลิเคชันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ เลื่อนมาที่ตรงนี้นะฮะ ที่กำลังใช้งานเห็นไหม ตรงนี้นะครับ มันจะมีส่วนด้านล่างตรงนี้ สีฟ้ากับสีขาวบางเครื่องสีน้ำตาลสีฟ้าอะไรแล้วแต่นะน้ำตาลเขียวอะไรเงี้ยแต่ว่าดูตรงนี้เหมือนกันนะมันจะเขียนว่าแรมเห็นไหมฮะ แรมตัวเนี้ยวิธีการดูคล้ายๆกับตัวไอตัว storage เมื่อกี้ครับต้องดู2ส่วนบวกกันนะครับตัวนี้ผมใช้งานแรมไปแล้ว 0.96 กิก นะครับแล้วก็ยังเหลือพื้นที่ว่างอีก 0.4 กิก ทำไมผมใช้งานแรมเยอะจังนะครับผมก็มาดูตัวแอปที่ลงอ๋อแอปตัวพวกเนี้ยมันกินแรมทั้งหมด ถ้ากินแรมอย่างเงี้ยแปลว่าแอปพวกเนี้ยจะไปกินแบตเตอรี่ด้วยนะครับไม่ได้กินแรมอย่างเดียวเพราะฉะนั้น ถ้าไม่จำเป็นนะฮะถ้าไม่จำเป็นกับการลงแอปพวกนี้ลบทิ้งไปแล้วก็ แรมมันจะได้ประหยัดแล้วก็ประหยัดแบตเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะอย่าลืมนะครับ ต้องเอาตัวหน้าบวกด้วยตัวหลังนะครับมันจะหายมันยังไงมันหายอยู่แล้วครับเนี่ย 0.9 กิกบวก 0.9 กิกได้ 1.8 กิก 1.8 กิกก็คือปัดครึ่งเป็น2กิกนะครับส่วนที่เหลือคือหายนะครับหายนี่คือทำอะไรไม่ได้นะครับมาจากผู้ผลิตนะครับไม่สามารถเพิ่มได้ แรมมือถือกับ ROM มือถือเนี่ยครับ ตัว ROM เนี่ยจะ ถ้าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเต็มเท่าไหร่เต็มเท่านั้น ยกเว้นเราทำการ root เครื่องใส่อะไรลงไปอย่างนั้นนะครับทำได้ แต่ว่าตัวแรมเนี่ยไม่สามารถเพิ่มได้นะครับ สมมุติเราซื้อแรมมา1กิกก็เป็นแรม1กิกตลอดนะครับ ตัวนี้แรมเนี่ย2กิกก็จะเป็นแรม2กิกตลอดนะฮะจนกว่าเครื่องจะพังเปลี่ยนเครื่องใหม่ถึงจะได้แรมใหม่มานะครับ โอเค นั่นน่าจะจบกับการ Review เรื่องไม่ใช่ Review นะฮะ การสอน trick เล็กๆน้อยๆเรื่อง ROM กับแรมไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ สวัสดีครับ